สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Loengnoktoys นะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับเป็นงานลิขสิทธิ์นะครับลิขสิทธิ์แท้เลยนะเป็น Dragon Ball ลิขสิทธิ์แท้นะครับจากค่ายนะครับ Infinity นะครับ Infinity Studio นะครับซึ่งค่ายนี้เนี่ยเขา ไม่ได้ทำแค่แบบว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเขาทำเยอะมากนะครับอนิเมะแบบ คือเยอะมากอ่ะคือเขาเป็นค่ายลิขสิทธิ์นะครับเขาก็ซื้อลิขสิทธิ์ของ การ์ตูนแต่ละเรื่องหรือว่าจะเป็น movie เกมหรืออะไรต่างๆเขาก็ซื้อมาแล้วเขาก็ผลิตขึ้นนะครับในชื่อของ Infinity Studio นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นตัวของ โกคูนะครับสู้กับเบจิต้าที่เป็นมาจินนะครับผมนี่ก็เป็นฉากอีกฉากหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันในการ์ตูนนะครับในอนิเมะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันเลยดีกว่านะครับผม อ่านะครับผมก็ มาแล้วนะครับกล่องนะฮะก็จะเป็นแพ็กเกจกล่องน้ำตาลนะครับก็ถ้าให้ดูฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ตาสัญลักษณ์ของค่ายนะครับ Infinity Studio นะครับผมอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นตา Dragon Ball Z นะครับนะมันก็อยู่ในภาค Z นั่นเองนะนี่นะครับผมซึ่งรายละเอียด detail ต่างๆที่เขาเขียนไว้เนี่ยนะครับก็เป็น มาจินเวจิต้า versus Son Goku นะครับผมก็ item packaging หนึ่งกล่องหนึ่งตัวนะครับผมก็ผลิตในจีนนะครับแล้วก็มี Limited Edition นะครับ หนึ่งพัน ตัวนะครับผมคือตัวนี้เนี่ยผลิต หนึ่งพัน ตัวนะครับก็เป็นจำนวนที่พอดีไม่เยอะไปแล้วก็ไม่น้อยไปนะครับผมซึ่งงานลิขสิทธิ์บางค่ายก็จะทำแบบ สี่ห้าพัน ตัวอะไรอย่างนี้แต่ค่ายนี้ก็ทำพันตัวก็ ก็โอเคนะอาจจะมีความต้องการมากในอนาคตราคาอาจจะขึ้นได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมแกะกล่องแล้วเราดูแพ็กเกจข้างในกันดีกว่านะฮะ อ่านี่นะครับแพ็กเกจนะเห็นไหมหน้าดำเลยนะเอาแสงมาลงนี่นะครับก็เป็นกล่องสีส้มนะมีกันมุมด้วยนะครับ ดีมากเลยมีกันมุมให้สี่มุมอ่าไม่ใช่สี่มุมสิแปดมุมด้วยข้างล่างด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะออกมาจากกล่องนี้ก่อนนะฮะ เพื่อความง่ายนะครับอ่านะครับผมก็เดี๋ยวดูกันชัดๆนะครับสำหรับ แพ็กเกจของงานชิ้นนี้นะครับจะสังเกตนะครับว่าจะมีสติกเกอร์นะครับของ Infinity Studio เนี่ยเขาแปะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมือหนึ่งนะครับสติกเกอร์ต้องไม่ฉีกขาดนะครับผมต้องไม่โดนตัดนะครับนะแพ็กเกจก็จะมาเป็นสีส้มตัดสีฟ้าแล้วก็มีขาวนิดๆนะครับมีตาสัญลักษณ์โงกุลอยู่ตรงนี้นะฮะฝั่งนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นตาของเบจิต้านะครับซึ่งสีเนี่ยชัดเจนนะครับว่าเป็นสีของโกคูกับเบจิต้านะสีส้มเนี่ยเป็นโกคูนะครับสีนี้เป็นเบจิต้านะก็ออกแบบมาในสไตล์แบบ เรียบๆง่ายๆสบายๆนะครับผมข้างล่างก็จะมีการเขียน detail ต่างๆบอกนะว่าอย่างกล่องนี้เนี่ยเป็น ตัวที่เท่าไหร่ทับ หนึ่งพัน แล้วก็มีตาสัญลักษณ์แมวสีเขียวด้วยนะครับแมวสีเขียวเนี่ยคือเป็น mainland นะครับเป็น mainland ก็คือเป็นประเทศจีนนั่นเองนะแล้วก็จะมี Infinity แล้วก็ Toei Animation นะนี่คือซื้อลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายครับชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะอันนี้ไม่ใช่งาน custom นะครับเป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะฮะอ่ะดูแพ็กเกจข้างนอกกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะดูแพ็กเกจด้านในกันนะครับว่าเขาเนี่ยทำมาแบบไหนนะผมก็จะตัดเลยอ่านี่พอเปิดมาปั๊บนะฮะมีอะไรเอ่ยให้มาอันนี้เป็นใบ cer นะครับผมทางค่ายนะครับให้มานะก็จะเป็นใบ cer นะครับเขียนว่าอะไรเอ่ยก็จะเป็นโกคูเอ่อมาเอ่อเบจิต้านะครับ versus โกคูนะ number หกสามศูนย์ทับหนึ่งพันนะครับก็จะมีเอ่อมีอันนี้อันนี้เป็น concept art นะครับอันนี้เป็นชื่อของ concept art อันนี้เป็น สาม ดี นะครับ Sculptor นะครับนะ Sculptor นะครับเป็นคนออกแบบ สาม ดี แล้วก็ข้างหลังก็เป็นอ่าโกคูเบจิต้าเนาะแล้วก็อ่าดราก้อนบอลแซดนะก็เรียบง่ายดีนะผมชอบนะครับอันนี้แจ๋วอ่างานนี้นะครับมาเป็นแพ็คโฟมนะซึ่งแย่หน่อยผมไม่ค่อยชอบแพ็คโฟมนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนอ่าตรงนี้นะครับสังเกตไหมว่าเป็นตาของ Infinity นะครับ Studio นะครับมีเป็นแพ็คโฟมที่เขาแบบคือ produce ขึ้นมาเพื่องานนี้เลยนะฮะไม่หรอกทุกงานของค่ายก็จะประมาณนี้แหละอ่านี่นะครับแพ็กเกจเป็นแพ็กเกจชั้นเดียวนะครับนะเป็นแพ็กเกจชั้นเดียวนะครับก็แพ็คออกมาได้ดีนะครับนะดูดูเลยนะนี่นะครับเป็นแพ็กเกจนะครับของทางค่ายนะครับที่ได้แบบจัดมาได้อย่างแบบลงตัวนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นหัวเบจิต้านะครับตัวเบจิต้าตัวโกคูนะหัวโกคูก็อยู่ตรงนี้นะครับก็มีสายฟ้าอยู่ตรงนี้นะฮะนี่นะครับแล้วก็มีมือเบจิต้านะครับวงแหวนของโกคูนะครับแล้วก็สายฟ้าอะไรอยู่นี้นะก็ใช้ได้นะครับก็มันก็ไม่ได้ตัวใหญ่อะไรมากมายนะครับมันก็เลยไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากมายเห็นไหมนี่นะครับอ่าแล้วก็ฐานแค่นั้นเองนะครับนี่แพ็กเกจง่ายๆเลยนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันนะฮะเพราะว่างานชุดนี้เนี่ยก็ประกอบง่ายนะครับจะยากจุดเดียวคือสายฟ้ารอบๆตัวโกคูนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ
夢ワクワクの愛がぎっしり、色とりどりの夢がどっさり、この世のどこかで光ってる。そいつ見つけに行こうぜボーイ。妖怪変化もぶっ飛ばし、雲のマシンで今日も飛ぶのさ。 Let's try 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 摩訶不思議、空を駆け抜け山を越え、 Let's fly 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 大冒険、不思議な旅が始まるぜ。手に入れろドラゴンボール、世界で一等手強いチャンス。追いかけろドラゴンボール、世界で一等生かしたドラマ。この世はでっかい宝島、そうさ今こそアドベンチャー。
อ่าโอเคครับผมทุกท่านก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการประกอบชุดนี้นะครับจริงๆชุดนี้เนี่ยไม่ยากเลยนะครับในส่วนของจุดเชื่อมต่ออะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่า ขอสารภาพตามตรงนะครับว่าผมใส่ไอ้ ไอ้สายฟ้าเนี่ยเป็นชั่วโมงนะครับไปเปิดดูรูปของทางค่าย นู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ย แม่งใส่ยากมากอ่ะ คือมันพูดถึงจินตนาการแล้วกันนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับก็ใส่ตามจินตนาการนะฮะเขาจะให้มานะครับเป็นเส้น เหมือนแบบว่าให้มาสี่เส้นนะครับสี่เส้นจริงๆนะไอ้ที่ย้อยๆอย่างมีแค่สี่เส้นนะครับซึ่งเป็นเส้นที่แบบโค้งไปโค้งมาอ่อนมากนะครับแล้วก็มันสามารถดัดได้นะก็ใครที่ซื้อไปนะครับก็ใส่ตามจินตนาการของท่านได้เลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะว่ามันจะออกมายังไงก็อาจจะใส่ตามที่ค่ายเขาแบบว่าดีไซน์มาตอนที่เราดูภาพโปรโมทก็ได้ก็ไปเปิดดูนะครับแต่ว่าพูดถึงว่าใส่เนี่ย ค่อนข้างยากเหมือนกันแบบว่าตำแหน่งมันไม่ชัดเจนมันอยากวางไหนก็ได้อะไรเงี้ยคือใครดีไซน์แบบไหนได้ก็จัดเลยเพราะว่าค่ายเขาก็ทำมาแบบว่าให้มันอ่อนตัวอยู่แล้วนะครับโอเคก็ส่วนนี้ไปนะครับโอเค หลังจากนี้นะครับจะให้ทุกท่านได้ดูนะครับองค์ประกอบต่างๆนะครับดูรายละเอียดต่างๆข้างในนะครับว่าเป็นยังไงแล้วเราก็มาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะครับจากค่าย Infinity โอเคปะไปดูกันเลย โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆแล้วกันนะครับผมก็เอาที่ตัวโกคูก่อนแล้วกันนะครับเอาที่ตัวละครก่อนแล้วเราค่อยไปที่ส่วนอื่นนะเพราะว่าเมนหลักมันอยู่ที่ตัวละครนะฮะสำหรับโกคูนะครับผมอ่าดูใกล้ๆนะครับ สำหรับโกคูเนี่ย ใบหน้าทำออกมาได้สวยนะครับแต่ว่ากล้องเนี่ยมันจับไม่ได้ตรงคราบเหมือนเอ่อเป็นคราบใสๆอยู่ตรงปากนะครับอยู่ตรงตานะฮะมันทำให้งานมันดูยังไม่เนียนนะครับเหมือนเก็บยังไม่ดีพอนะแล้วในส่วนของเอ่อไม่ว่าจะเป็นกางเกงหรือเสื้อนะครับ นี่เห็นไหม ตรงจุดนี้นะครับมันยังมีรอยที่มองเห็นได้ชัดนะครับว่า เป็นจุดเชื่อมต่อนะครับมันควรจะเนียนกว่านี้นะครับมันควรจะเนียนกว่านี้นะ อ่า เห็นไหม นี่นะครับเห็นไหมอันนี้คือเป็นตรงหัวเข่านะครับผม ก็ ถ้าพูดถึงลิขสิทธิ์แล้วนะครับมันน่าจะ perfect กว่านี้นะครับดูตรงรอยนี้ดิ นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เออ อันนี้ก็เริ่มเริ่ม fail นิดนึงนะฮะ สำหรับ มัดกล้ามนะครับก็ทำออกมาได้ชัดเจนดีอ่ามัดกล้ามนี่ถือว่าสวยเลยนะครับให้ผ่านนะมัดกล้ามนะครับ ในส่วนของ ใบหน้านะที่ดูไปเมื่อกี้เนี่ยจริงๆนะครับถ้าเราดูแบบว่าเต็มหัว นะ มันจะมีผมตรงนี้นะครับที่แบบ คือมันยังไม่ได้อะถอดกล้องเลยแล้วกันนะครับนี่ตรงนี้ด้วยนะครับ คือจุดจุดที่มันเป็น จุดแบบนี้มันผ่าน คิว ซี มาได้ไงวะ โหตัวนี้พอดูใกล้ๆแล้วแบบเละเทะมากเลยนะครับดูสีผมนะครับ โอ้ในกล้องสวยเชียวนะครับแต่ในตาจริงๆเนี่ย คือมันตัดเส้นแบบเหมือนเอาปากกากรีดโง่ๆเลยนะครับตรงเนี้ย คือแบบ โห ห่วยยังวะทำไมทำอย่างนี้เนี่ยลิขสิทธิ์เนี่ย เอ้ยคือคอนเซปต์มาดีนะครับแต่ว่า หลายอย่างเลย หลายอย่างเลยนะตัวนี้นะ สำหรับเบจิต้านะครับสำหรับโงกุลเนี่ยมันก็หมดแล้วนะครับเพราะว่าขามันยัดเข้าไปด้านในนะครับส่วนกล้ามแขนเนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะครับ มัดกล้ามอะไรเนี่ยมันก็ลงตัวดีนะครับ อ่า แต่สีผมนี่ดิ อืม โอเคโงกุลผ่านไปนะครับมาดูเบจิต้านะครับส่วนตัวผมเนี่ยเบจิต้าก็ เกือบจะดีเหมือนกันนะแต่ว่า มันน่าจะทำมิติได้ดีกว่านี้แต่พูดถึงใบหน้าทั้งโกคูกับเบจิต้าเนี่ยเขาปั้นออกมาได้ดีนะครับใบหน้าเนี่ยสวยทั้งสองตัวเลยนะฮะ เออแล้วก็ที่ผมชอบในชุดนี้คือไอ้พลังบนมือเบจิต้านี่แหละใสสวยมากนะครับแต่ว่าติดตรงนี้อีกทีนึงเนี่ย มองเห็นไหมเนี่ย อะไรเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นแบบออกคราบขาวๆนะครับ ที่แบบ ลิขสิทธิ์ไม่น่าพลาดจุดเนี้ย จุดง่ายๆเลยอ่ะ นะ ส่วนหัวเบจิต้าเนี่ย ไซย่าก็กรีดเส้นผมมาเหมือนกันนะครับ ทำให้ผมรู้สึกว่าเขาทำง่ายไป แล้วก็มีจุดที่มันเป็น คือจุดที่ไม่เนียนอ่ะ มัน มันเยอะมากอ่ะ เฮ้ย แล้วเซ็งนะ ส่วนตัวมัดกล้ามเหมือนกันนะครับ ทำได้ดีนะ ทำได้โอเคอยู่นะ แล้วก็เบจิต้าก็มีขาเดียวนะครับ ที่เข้าไปยึดอยู่ในจุดจุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีควันตรงนี้นะครับ เป็น part แยกมารองรับอยู่นะครับ เดือยก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วน part สายฟ้าต่างๆเนี่ย วางไปตามจินตนาการนะครับ ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นไปเลยนะฮะ นี่นะครับ ส่วนฐานนะครับจะเป็นฐานแบบว่าต่อต่อสู้ที่มีดินนะครับ เป็นพื้นดินแล้วก็ควันกระจายนะครับ การตั้งของชุดชุดนี้นะครับ จะตั้งแบบนี้ป้ายดราก้อนบอลหันมานะครับ จะเห็นเป็นตัวโกคูหันหน้าใส่กับเบจิต้าองศาเนี่ยดีนะครับ ไม่แบบว่าไม่มองไปคนละทางนะ ไอ้พวกนี้เนี่ยดูจุดพวกนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับ แบบว่าแหลมๆออกมาเนี่ยเสี่ยงต่อการหักได้ดีมากนะครับ แต่ว่าค่ายก็ทำให้เกียรติมาดีทำให้มัน ไม่แตกหักเลยสักจุดนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของด้านหลังโกคูนะครับ แล้วก็ ด้านหลังของเบจิต้า ก็โอเคแหละนะ เดี๋ยวค่อยให้คะแนนกันอีกทีหนึ่งเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะ โอเคครับทุกท่านเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ โกคู วี เอส เบจิต้าชุดนี้นะครับสำหรับผมนะ ผมให้ เจ็ดทับสิบ คะแนนนะครับ ผมรู้สึกไม่ค่อยประทับใจ การลงสีหรือว่ารายละเอียดต่างๆของชุดนี้นะครับ ผมก็เลยให้ เจ็ดทับสิบ นะฮะ คือ พูดตรงๆนะครับสำหรับ สีของเส้นผมเนี่ย มันเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามันเก็บสีไม่ดีนะฮะ จุดเชื่อมต่อต่างๆของผมใบหน้าแล้วก็คอกับอะไรเนี่ย ที่ผมให้ดูไปนะครับ มันเห็นได้ชัดเจนเลยว่า มันมันมันยังไม่ดีพอสำหรับคำว่าลิขสิทธิ์นะครับสำหรับชุดนี้นะ คือจุดต่างๆเนี่ย คือคอนเซปต์มันได้ครับคอนเซปต์มันดี แต่ว่าสำหรับลิขสิทธิ์สำหรับผมนะ คือต้องต้องละเอียดนะครับ ไม่ใช่แบบจะมาแบบทำแบบง่ายๆแล้วจบไปไม่ใช่นะครับ ลิขสิทธิ์คือต้องละเอียด คือในส่วนที่ละเอียดของงานชุดนี้เนี่ย ตรงเส้นเลือดมัดกล้ามอะไรเนี่ยทำมาได้ดีนะครับ แต่ติดอยู่ที่ตรงสีเส้นผมจุดรอยต่อหรืออะไรต่างๆ การ คิว ซี นู่นนี่นั่นเนี่ย มันยังมีอีกหลายจุดที่ทำให้ชุดนี้เนี่ยมันยังไม่ดีพอนะครับ มันยังไม่ดีพอนะสำหรับผมนะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะครับ จากการที่ผมเนี่ยได้จับงานนี้เนี่ยผมรู้สึกให้แค่เจ็ดนะครับเจ็ดสำหรับงานลิขสิทธิ์เนี่ยผมถือว่ามันน้อยนะครับลิขสิทธิ์เนี่ยมันต้องได้เก้าได้สิบเลยนะฮะคือ เอ่อมันควรจะดีกว่านี้นะครับ ตามที่ทุกท่านได้ดูนั่นแหละครับ ก็คือชุดนี้นะครับให้เจ็ดทับสิบคะแนนนะครับสำหรับค่าย Infinity Studio นะครับก็ เกือบจะประทับใจนะครับ แต่ก็ยังไม่ประทับใจนะครับสำหรับชุดนี้นะ ไม่แน่อนาคตก็อาจจะขายทิ้งไป เพราะว่ามันตัวเล็กด้วยนะครับ มันสเกลหนึ่งต่อหกนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ ผมจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะโกคูเวจิต้านะครับสำหรับค่าย Infinity Studio นะครับผมนะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกท่านสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย